สวัสดีจ้ามาพบกับมาดามอ้อนสาวชุมแพพลัดถิ่นอีกแล้วนะจ๊ะเด้อมื้อนี้สิพากิน ผัดมาม่านะคะ เอามาม่าครับมาลวกแล้วก็เอามาผัดนะคะ ก็ใส่หมูที่เหลือจาก ทำหมูกระทะเมื่อคืนนี้นะคะ กินกันเลยจ้ะ นี่เราก็อยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ที่พักบ้านพักของเรานะคะ ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ตอนนี้ลมพัดแรงนะคะ เล่นน้ำทะเลไม่ได้นะคะ หนาว
พรุ่งนี้เล่น
พรุ่งนี้เขาเล่น ถ้าลมไม่พัดแรงก็เล่นได้นะพรุ่งนี้เนาะ ไปตกปูกันพรุ่งนี้นะคะ เดินลงเอาเท้าไปแช่น้ำดูโอ้ยหนาวมาก วันนี้
ทำไมมาไม่มีสลัด ทำไม ทำไมมาม่ามีแต่ไม่สลัด ทำไม
มาชอบกินค่ะ
ทำไมชอบ
<coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ แล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กด Subscribe
ที่ช่อง
ช่อง
มาดามอ้อน
มาดามอ้อน
สาวชุมแพ
สาวชุมแพ
พลัดถิ่น
พลัดถิ่น
พร้อมเด้อจ้าเด้อ
พร้อมเด้อจ้าเด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามอ้อนเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Like and subscribe.